สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเนื้อหาหนังสือดีๆ สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิด เป็นหนังสือที่ดีมากเลยครับ มันทำให้เราแบบมีมุมมอง มีแนวคิดที่กว้างออกไป ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันแนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านดูนะครับ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ต้องขอให้เครดิตผู้เขียนก่อนเลยนะครับ พระอาจารย์อธิบดีอธิปัญโญภิกขุนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือดีๆเล่มนี้นะครับผม ก็ต้องขออนุญาต เอาเนื้อหามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม เป็นวิทยาทานนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเจ็ด แล้วนะครับผม หัวข้อวันนี้ก็คือ สุดท้ายต้องสูญเสีย การบนบานศาลกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ได้ตามที่เราต้องการนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับกฎไม่เที่ยงเหมือนกัน บางครั้งก็ได้ บางคราวก็ไม่ได้ และที่เราได้มานั้น เป็นเพราะมันมีเหตุที่ทำให้เราได้มาในสิ่งนั้นอยู่แล้ว เราจึงได้มา ไม่ใช่เพราะมันได้มาด้วยมีสิ่งอื่นช่วยให้เราได้มา ไม่ใช่อย่างนั้น ให้คิดไว้เสมอว่า แม้เราจะได้อะไรอะไรตามที่เราต้องการแล้ว แต่สิ่งนั้นจะไม่อยู่กับเราอย่างถาวรตลอดไป เพราะวันหนึ่งมันจะต้องสูญเสียไปจากเรา ดังนั้นเราไม่ควรปรารถนาหรืออ้อนวอนเพื่อจะได้จะเป็นอะไรเลย ให้คิดเพียงว่าเราจะกระทำให้ดีที่สุด ต้องการอะไรก็ให้ใช้สติปัญญาคิดดูเอา ทำอย่างไรจึงจะได้สิ่งนั้นมาด้วยความบริสุทธิ์และถูกต้องที่สุด แล้วก็ทดลองทำไปตามนั้น ถ้ามีเหตุที่ได้ มันก็ได้ของมันเอง แต่ถ้าไม่ได้ ก็ให้มันไปแล้ว อย่าเข้าไปเป็นทุกข์กับมัน หากเราฝึกคิดอย่างนี้ เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้อะไรอะไรเหมือนเดิม และที่ดีไปกว่านั้น คือถึงแม้เราจะไม่ได้สิ่งนั้น เราก็จะไม่ทุกข์ใจ หรือเมื่อได้มาแล้ว และมันเกิดสูญเสียไป เราก็จะไม่ทุกข์กับมันอีกเช่นเดียวกัน ประโยชน์ของการคิดให้ดี คิดให้เป็น เพื่อรู้เท่าทันสิ่งทั้งปวง มันดีอย่างนี้ คือมันจะไม่ทำให้เราต้องเป็นทุกข์ในทุกๆกรณี อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สุดท้ายนี้ เพื่อนๆที่พี่ท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเข้ามาตอบคุยกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มีอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เปลี่ยนแก้ไขก็แนะนำบอกสอนได้นะครับ ผมก็จะเอามาพัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ